สวัสดีครับ วันนี้ทางร้าน Ezmall ก็กลับมารีวิวแกะกล่อง BatteryGrip กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งครั้งนี้จะเป็น BatteryGrip ของกล้อง Canon ครับ ซึ่งนั่นก็คือกล้อง Canon EOS หนึ่งร้อย ดี ครับ ตามนี้เลยนะครับ เป็น BatteryGrip สำหรับ Canon EOS หนึ่งร้อย ดี นะครับ ให้ดูด้านหน้าของกล่องนะครับ รอบๆกล่อง คือจะบอกว่าเป็นเป็นกล่องที่ใส่ BatteryGrip ที่สวยงามมากที่สุดเท่าที่ผมเห็นมาเลยนะครับ ผมว่าทางทางซัพพลายเออร์พิถีพิถันในการออกแบบทั้งทั้งตัวกล่องแล้วก็ตัวหนังสือลายที่พิมพ์ลงบนกล่อง ใช้ได้ครับ สวยงามเลยแหละ ไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนนะครับ ด้านข้างก็จะเป็น ซึ่งจะเป็นกล่องที่ใช้ร่วมกันนะครับของแบตเตอรี่หลายรุ่นนะครับ ในที่นี้ก็เดี๋ยวให้ดูก็คือ ห้าห้าศูนย์ ดี ก็มีนะครับ ดี สามร้อย ดี สามพันหนึ่ง นะครับ หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ ดี Canon ดี เจ็ด ดี เจ็ดพัน ของ Nikon ดี หกร้อย ของ Nikon ดี เจ็ดพันหนึ่ง ของ Nikon นะครับ โอเค แต่ในกล่องอันนี้เป็น หนึ่งร้อย ดี ของ Canon นะครับ นี่เป็นด้านข้าง อันนี้เป็นด้านหลัง ก็จะพิมพ์เหมือนกับด้านหน้านะครับ BatteryGrip ฝากไว้นิดนึงครับ คำว่า BatteryGrip ผมจะเจอทางลูกค้า สอบถามกันมาร้อยละ เจ็ดสิบแปดสิบ ว่ามีแบตเตอรี่ด้วยหรือเปล่า ไม่มีนะครับ คำว่า BatteryGrip มันเป็นคำภาษาอังกฤษ ซึ่งเป็นคำนามสองคำมาต่อกันนะครับ คำนามคำแรกก็คือแบตเตอรี่เป็นคำขยายตัว grip นะครับ grip อย่างที่เราเห็นก็คือที่เราคุ้นคุ้นคำนี้มากก็คือจับ grip จับ grip ก็คือ grip ของไม้ตีกอล์ฟนะครับ grip ก็คืออะไรก็ตามที่จับแล้วมันมันแน่นมันถนัดมือนะครับไอ้นี่ก็เหมือนกันครับ เป็น grip ของกล้อง ดี เอส แอล อาร์ ที่ที่ใส่เข้าไปแล้วทำให้จับถนัดมือ แล้วคำข้างหน้าของคำ grip แบตเตอรี่มันก็เป็นคำที่มีคุณสมบัติขยายคำว่า grip อีกทีหนึ่งนั่นหมายถึงว่าตัว grip ที่สามารถใส่แบตเตอรี่ได้ด้วยนะครับ ความหมายของมันนะครับ ซึ่งถ้าเป็นกริปเฉยๆเนี่ยมันก็คงเป็นแบบว่าตันๆนะครับ ใส่แบตเตอรี่ไม่ได้ แต่ battery grip ก็คือเป็น grip ที่สามารถใส่แบตเตอรี่ได้ด้วย ซึ่งสามารถใส่ได้เพิ่มอีกก้อนหนึ่งก็เป็นสองก้อนทำให้เพิ่มพลังงาน ในการใช้กล้องเป็นสองเท่านะครับ ความหมายจริงๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเค อันนี้ด้านข้างอีกอันหนึ่งนะครับ วนกลับมาด้านหน้านะครับ ก็ขออนุญาตแกะกล่อง กันเลยนะครับ ซึ่งมัน จะเป็นในลักษณะของ ใส่เข้าไปในแนวนอนนะครับ ถอดไอตัวเคส สีน้ำตาลเคสพลาสติกนะครับ แล้วก็ ถ้าเดี๋ยวให้เห็น ใกล้ๆนะครับ ซูมใกล้ๆ มันจะเป็น มันไม่ใช่เป็นแบบว่าเคสมันๆพลาสติกมันๆเหมือนเคสกล้องหลอดไฟอะครับ มันจะเป็นเคสแบบสักๆเหมือนกับ เอ่อ ขน ผ้า อะไรสักอย่างหนึ่งอะครับนะครับ จะจับแล้วนุ่มมากนะครับ นุ่มมาก นะครับ โอเค ผมบอกได้เลยว่าทำมาทำมาดีนะครับสำหรับรุ่นนี้ หนึ่งร้อย ดี นะครับ โอเค ถอดออกมา เดี๋ยวดูข้างในทีหนึ่งมีอะไรไหม ข้างในไม่มีอะไรแล้วนะครับ ขอเท ไม่มี ก็อันนี้ก็คือเป็นคู่มือนะครับ BatteryGrip for Canon หนึ่งร้อย ดี นะครับ วิธีการประกอบใช้งานก็คง เอ่อเหมือนกับ battery grip ของกล้องรุ่นอื่นๆทั่วๆไปนะครับ ภาษาอังกฤษกับภาษาจีนสองภาษานะครับ อันนี้ ส่วนอันนี้นะครับที่บอกว่าเป็นเป็นเคส ผมพลิกให้ดูนะครับ พลิกให้ดูก็ ที่หล่นมาก็คือ เป็นสายชัตเตอร์รีโมทนะครับ ซึ่งใส่กับ ฝั่งหนึ่งใส่กับตัวกล้องอีกฝั่งหนึ่งใส่กับ ตัว grip นะครับ เพื่อ รับคำสั่ง ชัตเตอร์ของตัว grip ส่งผ่านไปตามสายนี้นะครับ เข้าตัว body กล้องแล้วก็ไปสั่งงาน ให้กล้อง กดชัตเตอร์นะครับ อันนี้ ถามว่าไม่ใส่สายนี้ได้ไหมได้ครับ แต่ไม่สามารถกดชัตเตอร์ฝั่งของตัว battery grip ได้แค่นั้นเองนะครับ นี่ ต่อไปเดี๋ยวแกะอันนี้ก่อนดีกว่า รุ่นนี้พิเศษกว่ารุ่นอื่นๆก็คือ นี่ครับ แกะค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ มันคืออะไรเอ่ย อ่า แกะออกมาเลย นี่ครับ มันคือรีโมทอินฟราเรดนั่นเอง อินฟราเรดรีโมทเป็นรีโมทลั่นชัตเตอร์นะครับ แถมมาให้ด้วยนะครับ แถมมาให้ด้วย ซึ่งไม่ใช่รีโมทที่เป็นเอ่อ Canon ก็คือ อาร์ ซี หก นะครับ ไม่ใช่ เป็นรีโมทที่ทำมาเฉพาะกับตัว grip อันนี้ ให้สามารถกดรีโมทลั่นชัตเตอร์ได้ ก็คือถ่ายเซลฟี่ได้นะครับ อันนี้ดีมากๆเลยนะครับ มีเฉพาะรุ่น Canon หนึ่งร้อย ดี แบตเตอรี่ grip ของ Canon หนึ่งร้อย ดี เท่านั้นนะครับ อันต่อไปก็จะเป็นตัว grip แล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะแกะยากนิดนึงนะครับ อ่า โอเค ห่อหุ้มด้วยซองพลาสติกนะครับ แกะซองออกมานะครับ อันนี้เลยครับ อันนี้เลย อันนี้ อันนี้ด้าน ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวให้ดูรอบๆก่อน ให้ดูรอบๆก่อนนะครับ อันนี้ด้านข้างครับ ก็จะมีสวิตช์ on off ในการใช้ ใช้ตัว grip นะครับ ปุ่มชัตเตอร์นะครับ บนตัว grip อย่างที่บอกว่าถ้า ถ้าไม่ใส่ตัวสายอันนี้นะครับ ก็ใช้งานได้ ก็จริง แต่กดชัตเตอร์ฝั่งนี้ของตัว grip แล้วไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ คือไม่ไปสั่งชัตเตอร์ให้กล้องทำงานนะครับ อันนี้เป็นด้านหน้า อันนี้เป็นด้านหน้านะครับ นี่ครับ เป็น อินฟราเรด receiver หรือพอร์ตที่รับอินฟราเรดของตัวอันนี้ครับ รีโมท รีโมทอินฟราเรดอันนี้นะฮะ ก็มีให้มาด้วยพร้อมกันเลยนะครับ อันนี้ถือว่าคุ้มมากๆนะครับ ไม่มีแยกเลยก็คือซื้อชุด battery grip สำหรับ หนึ่งร้อย ดี ก็จะได้รีโมทมาด้วย แล้วก็ตัว ตัว grip ก็จะมีพอร์ตอินฟราเรดมาให้ด้วยนะครับ อันนี้ด้านข้างก็แน่นอนครับว่าตรงนี้เป็น เป็นที่ใส่ตัวแจ็คของรีโมทชัตเตอร์นะครับ shutter cable ใส่ให้ดู พอดีไม่มี body กล้องของ หนึ่งร้อย ดี นะครับ ไม่สามารถหาเอามาแกะกล่องให้ได้นะครับ ก็ดูเฉพาะตัว grip ไปนะครับ ก็จะเป็นดังนี้นะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็ไปเสียบตัวรูแจ็คของตัวกล้องนะครับ โอเค ก็ อันนี้ เป็น เป็นช่องที่ใส่ไอตัวฝากล้องนะครับ รุ่นนี้ หนึ่งร้อย ดี จะแตกต่างจาก สองร้อย ดี ที่เคยแกะกล่องมาแล้วก็คือ สองร้อย ดี ถอดไม่ต้องถอดฝานะครับ ส่วน หนึ่งร้อย ดี ถอดฝาแล้วก็เอาฝามาเสียบตรงนี้นะครับ นี่เป็นขั้วขั้วทองเหลืองขั้วทางไฟฟ้านะครับ เป็นเหมือนกับ แท่งของแบตเตอรี่นะครับ เรามาเปิดฝากันนะครับ ฝาจะเปิดด้านหน้านะครับ เป็นดังนี้ นะครับฝา แล้วก็ใส่ถ่านได้สองก้อนตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้ามีก้อนเดียวใส่ก้อนเดียวก็ได้นะครับ ดูขั้วที่อยู่ข้างใน ให้ถูกต้องนะครับ ที่เห็น ตรงนี้นะครับ ที่เห็นตรงนี้ ก็ตัวฐานก็ จะหงายขึ้นข้างบนแล้วก็เสียบเข้าไป สองข้างอันนี้ก็จะเป็นตัวล็อกนะครับ ตัวล็อก ตัวล็อกแบตเตอรี่นะครับนี่ ใส่ก้อนเดียวหรือสองก้อนก็ได้นะครับ สองก้อนก็จะเพิ่มพลังงานเป็นสองเท่านะครับ แล้วก็ปิดฝานะครับ หมุนบิดเพื่อล็อกมันอันนี้ก็เป็นตัวสกรู ในการขันเพื่อยึดกับตัว body กล้องให้มันแน่นนะครับ อันนี้ ภาพโดยรวมก็เป็นไปตามนี้ นะครับ โอเค ก็ถ้าทางคุณลูกค้าที่มี หนึ่งร้อย ดี แล้วก็อยาก ใส่กริปให้ดูหล่อๆเท่ๆก็ ทักมาได้เลยนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ